วันนี้จะนำธรรมะข้อคิด มาให้สดับรับฟังเพื่อที่ได้เป็นแนวทางในการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั้นให้เกิดสุขและมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขใจในตัวเรา ทุกคนย่อมมีจุดที่ไม่สมบูรณ์แทบทุกคน แต่หลายคนกลับวิ่งตามหาสิ่งที่ไม่มีจริงในโลก คาดหวังให้ได้ดังใจหวังในทุกสิ่ง วิ่งตามหาความสมบูรณ์ ยิ่งหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ยิ่งหาความสุขที่มีก็ลดลงเรื่อยๆ ลดละความคาดหวังลงบ้างนะ มองชีวิตในสิ่งที่เป็น มิใช่มองชีวิตในสิ่งที่อยาก ความสุขที่เราตามหา อาจจะอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้ นี่แหละ คุณแค่ไม่เคยมองเห็นเท่านั้นเอง การที่เราได้มองกับสิ่งที่เราต้องการนั้น ก็คือตัวเรานั่นเอง ถ้าอยากให้ใจเรานั้นมีความสุข เราก็สุขให้เป็น สุขที่ใจ ไม่ต้องตามหาที่ไหน มันอยู่ใกล้ในใจเราเอง ชีวิตก็เหมือนกับอากาศในแต่ละวัน บางวันก็แจ่มใส บางวันก็มืดครึ้ม บางวันก็ฝนตก บางวันก็อบอ้าว บางวันก็เหน็บหนาว เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย ปัญหาและอุปสรรคก็คงไม่ต่างกัน มันก็แค่ความท้าทายของชีวิต ในแต่ละวันที่เราต้องพบเจอ ในบางทีก็มีมาก ในบางครั้งก็มีน้อย ในบางวันอาจเจอปัญหาหนักๆ และในบางวันอาจราบรื่นชิวๆ แต่ถึงอย่างไร เราทุกคนก็ต้องเผชิญกับมัน หากวันนี้แพ้เราก็แค่ลองใหม่ แก้ไขกับปัญหาที่มีกันต่อไป เชื่อสิ เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้เอง ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และสร้างชีวิตให้มีรอยยิ้มมีความสุขกับตนเองและบุคคลรอบข้าง ขอฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลาย เจริญพร